เพื่อเธอยักษ์มารฉันก็เป็นได้ เรื่องอ่ะมันเกิดจากตอนที่จินชีอ่ะมันรู้ว่าเบาะแสที่จะตามหาตัวเมาเมาอ่ะมันอยู่ที่ขันทีคนหนึ่งที่มันปลอมตัวเข้ามาเว้ยนางก็สืบจากไอ้จุดนี้นี่แหละคุณผู้ชมฮะสืบไปสืบมาใช่ไหมมันก็รู้ว่าเออไอ้ขันทีคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันชอบไปเคารพหลุมศพไทโฮซึ่งไอ้ไทโฮเนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นคนที่แบบเหมือนถูกเกณฑ์เข้ามาตั้งแต่อดีตแล้วตั้งแต่จักรพรรดิองค์ก่อนแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วมีข่าวว่าไทโฮอ่ะมันแอบร่วมรักกับหมอหลวงภายหลังอ่ะหมอหลวงกับเด็กที่คลอดออกมาก็ถูกไล่ออกไปโดยที่ไปอยู่กับตระกูลชิโชไปเกี่ยวข้องกันนั่นเองจริงๆมันก็อืมมันจะมีความแบบเกี่ยวข้องกันหรือเปล่ามันควรเริ่มยังไงดีมันก็เลยตัดสินใจไปตามหลัวหลันเพราะว่าตำแหน่งมันคือลูกสาวของชิโชถูกไหมมันก็ไปที่ตำหนักทับทิมนี่แหละคุณผู้ชมแล้วมันก็แบบเอ๊ะว่าอืมทำไมทุกคนอ่ะแต่งตัวแบบสไตล์เดียวกันหมดเลยหน้าเข้มเสื้อฉูดฉาดอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณผู้ชมดูภาพนี้ดีๆคืออ่านเทียบให้สองภาพนี้นะฮะจุดแตกต่างตรงไหนคือตอนแรกฉันไม่รู้แต่จินชีรู้ค่ะก็คือจินชีอ่ะมันดูออกว่าไอ้ที่นั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะไม่ใช่หลัวหลันตัวจริงแสดงว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วถูกไหมเออจินชีก็เลยแบบโกรธบอกว่าเมาเมาอยู่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้แล้วก็แบบพูดความจริงออกมาให้หมดอะเพราะว่าณตอนนั้นอะเอาตรงๆเลยจินชีมันก็ไม่รู้แล้วว่าจะไปตามหาเมาเมาที่ไหนแล้วถูกใช่ไหมมันก็จับหน้านางสนมจอเนี้ย บอกมา ไม่ได้บอกไม่บอกคือหลายๆครั้งหลายๆคราวเราเห็นจินชีแบบอืมทำหน้าสวยทำหน้าทรงสง่าราศีไม่ค่อยเห็นมันโกรธเท่าไหร่นะพอมันโกรธทีก็แบบอุ้ยอุ้ย ใจเย็นพี่แต่สุดท้ายจินชีก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้วก็จับทุกคนในตำหนักทับทิมมาสืบสวนสอบสวนแล้วก็รู้ว่า เมาเมาน่าจะไม่ได้อยู่ในวังหลังแล้วแล้วก็น่าจะเกี่ยวข้องกับพวกแบบตระกูลชิโชด้วยอะไรแบบนี้